ดูโบรกที่ผมใช้อยู่นะครับโบรก Exness นะครับผมอัตราส่วน leverage 1ต่อ 2,000 นะครับถือข้ามคืนไม่มีค่า swap นะครับนั่นหมายความว่า leverage 1ต่อ 2,000 เราสามารถออกหลอตหนักได้นะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้เยอะด้วยนะครับเรามาดูด้วยกันครับเงิน 9,000 บาทสามารถปั้นไปเป็น 300,000 ได้นะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
นาทีที่รอคอยนะครับผมทะลุอีกแล้วนะครับ เงิน269 ดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่
มีคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับผมถือข้ามคืนได้
269 ดอลลาร์นะครับผมจุด95นะครับผมคูณ 33.26 นะครับผมประมาณ 8,900 ประมาณ 9,000 นะครับตอนนี้
ตอนนี้บวกอยู่ 9,000 ดอลลาร์นะครับผมก็
บอร์ดขึ้นไป 9,700 ดอลลาร์นะครับ 9,700 ดอลลาร์ครับ
หากเพื่อนๆสนใจนะครับนี่คือการเทรด forex นะครับผมก็คือใช้เงินน้อยที่มี leverage 1ต่อ 2,000 นะครับถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ความเสี่ยงก็คือถ้าเกิด overtrade นะครับแล้วก็ไม่มีความชำนาญพอก็เงินเราจะหายได้เช่นกันนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับลองเปิดใจดูครับโบรก Exness เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมก็คือสั้นๆเลยนะครับก็เราเปิดบัญชีเทรดก็ภายใน 2-3 นาทีก็สามารถฝากเงินแล้วก็เทรดได้จริงครับผมแล้วก็ถอนเงินได้ภายในวันเลยครับผมประมาณ 1-2 นาทีเงินก็เข้าถ้าเกิดว่าไม่ติดปัญหาอะไรเทรดส่วนมากแล้วก็ถอนได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกคนลองเปิดใจใช้โบรก Exness ดูนะครับผมมีโบรก Exness ถอนเร็วแล้วก็ มีหุ้นนอกดอกทองคำค่าเงินแร่เงินแล้วก็คริปโตเคอเรนซีทุกตัวนะครับจะมีอยู่ในโบรก Exness มี MT5 แล้วก็ MT4 นะครับผมให้ทุกคนสามารถถือข้ามคืนและ ลอง run หรือว่า run trend ได้นะครับไม่มีค่า swap ข้ามคืนไม่ต้องคูณภาษีวันพุธคูณ3เท่า4เท่านะครับเพื่อนๆลองดูนะครับผมลองเปิดใจดูโบรก Exness นะครับผมก็ผมใช้อยู่แล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมลองดูนะผมว่าเราสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ